สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone มาออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะทุกท่านค่ะ โอเคลูก เวทก่อน ทำอันนี้ก่อน
What is different when two things?
I want to go and do something, maybe another 10 minutes, okay?
Oh, I couldn't. What? I'm fast.
Yeah, I will do later. Don't worry. But not finish yet.
ดูเลยแม่บอกมายังไม่ดูสีส้ม
โอเค โอเค แม่ทำสีส้ม อ่ะ มา มาเร็ว จะทำได้กี่ครั้ง อย่ามาใกล้นะ เวลาแม่ทำอันนี้นะ มันติดรองเท้าจังเลย
ต้องเจ็บแม่ใส่รองเท้านี้
One, two, three, go. สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 50. Thank you. โอ้ย ระวังลูก ระวัง ไม่มาใกล้แม่ 11 12 13 14 15 16 17 8
Six or seven.
19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เย้
ไม่ต้องวิ่ง
ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะทุกท่าน พี่น้องเอ๋ย
แม่
ครับลูก
ก็ไม่ต้องวิ่งด้วย
ฮะ
เพราะว่าน้าเปิด
แม่อยากทำอันนี้ก่อนลูกทำนี้ ก็ออกกำลังกายสิลูกออกกำลังกายแล้วคนเก่งแล้ว
แล้วนะ
นะไปเร็วออกกำลังกายเหมือนแม่นี่เร็ว
วันนี้หนักอะ
ไม่แล้วอันก็กระโดดเนี่ยคุณครูสอนยังไงทำยังไง
กระโดดอะไร
เอ๊ะกระโดดออกกำลังกายแม่ทำยังไงที่เลออนสอนแม่นะ
โอ๊ยไม่ได้
พี่น้องคะโอ้ได้เหงื่อไหลแล้วเด้อพี่น้องคะ <laughs> พอได้เริ่มออกกำลังกายเนาะพี่น้องคะพอมื้อใดบ่ได้ออกกำลังกายนี่เป็นจะได้ฮู้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอได้เฮ็ดเขาเอิ้นนี่ก็ได้ออกมื้อละถึงสิ20นาทีหรือ30นาทีนี่ก็ดีใจหลายแล้วพี่น้องคะท่านมื้อใดบ่ได้ออกมื้อใดยุ่งหลายเนาะมื้อใดมีธุระต้องไปเฮ็ดจังซี่นะบ่ได้ออกกำลังกายไปพี่น้องเอ้ยมันสิแบบใจห้อมๆอยู่นะ <laughs> พี่น้องคะครับลูกมันไม่ต้องไม่มาใกล้แม่นะลูกนะเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะพี่น้องค่ะก็เริ่มเห็นผลขึ้นทีละนิดทีละน้อยพี่น้องอ่ะแขนสาวบนท่านอันนี้นะพี่น้องค่ะโอ้ได้เหงื่อไหลแล้วพี่น้อง <laughs> เนี่ยแขนสาวบนนี่จะแบบนี่ก็เลยแบบโอเคเนาะอยากแบบอยากลองให้เป็นกระชับก็เลยพยายามเฮ็ดนะพี่น้องค่ะเริ่มเฮ็ดมาได้สักพักแล้วก็เริ่มคือว่าดีขึ้นมันกระชับขึ้นได้พี่น้องนี่กระชับขึ้นพี่น้องค่ะกระชับขึ้นแล้วก็แบบรู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นนะพี่น้องค่ะบ่ปวดตนปวดโตนำพี่น้องแต่มื้อใดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ออกกำลังกายติมันรู้สึกแบบปวดตนโตเนาะจังได๋สินะพอได้ออกกำลังกายแล้วรู้สึกดีพี่น้องรู้สึกโล่งเหงื่อออกนี่รู้สึกดีคักพี่น้องค่ะทำเด้อพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจสาวบนเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อยากออกกำลังกายเนาะพี่น้องค่ะตอนเช้าๆนี่แห้งดีเลยพี่น้องค่ะเพราะว่าตอนเช้าเป็นเวลาเนาะตื่นนอนใหม่ๆรู้สึกขี้เกียจสินะคือสาวบนนี่มื้อนี้ก็รู้สึกขี้เกียจก็ลุกขึ้นมาล้างถ้วยล้างบวงแล้วแล้วก็นี่ละอาบน้ำอาบท่าแต่งตัว <laughs> แต่งตัวมาออกกำลังกายพี่น้องคะ เรียกเหงื่อตอนเช้าๆ ร่างกายเฮาก็จะได้แข็งแรงนำพี่น้องคะ เนาะพี่น้อง มา แม่สาวบุญเป็นคนมักแบบแม่ญิงมีกล้าม <laughs> ก็เลยแบบหัดมาเทื่อละน้อยพี่น้องค่ะ เฮ็ดเทื่อละเรื่อยไปเรื่อยๆ มันก็รู้สึกว่าสิมีขึ้นมาจักหน่อยได้เด้พี่น้องค่ะ ได้เหงื่อพี่น้องค่ะ กระโดดนั่นล่ะ แต่ว่ากระโดดเชือกหั้นสาวบุญบ่ได้กระโดดมาดนแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ลูกชายอยากให้แม่กระโดดให้เบิ่ง คุณพ่อบ้านก็เตรียมมาไว้ให้แต่วานนี้แล้ว ก็เลยโอเค มื้อนี้กระโดดได้ 50 ครั้งเสยพี่น้อง คันนับคร่าวๆ อะนะ ได้ 50 ครั้งก็ถือว่าเก่งแล้วพี่น้อง บ่ได้กระโดดมาดนแล้วเนาะ บ่ได้เฮ็ดดนแล้วเนาะ กระโดดเชือกอะนะ ได้เหงื่อเลย <laughs> นับไป กระโดดไปนับไปนี่ เพิ่มความเมื่อยไปของไปอีกนะ ได้ 50 ครั้งพี่น้องเอ้ย นับนะ ก็ถือว่าเยี่ยม เก่งมากแล้ว เพราะเราไม่ได้ทำนานแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ค่อยๆ เฮ็ดไป คืออันนี้ละ อยากได้หลาย ตอนแรกหั้นเอาขวดน้ำเฮ็ด เอาขวดน้ำเฮ็ด อยากได้หลาย อยากให้พระเอกซื้อให้ พระเอกก็เลยว่า ที่รัก ถ้าคุณสามารถทำได้ อันขวดน้ำหั้นนะ เฮ็ดได้ครบ 2 อาทิตย์ ซุมื้อเด้ 2 อาทิตย์ แล้วแต่มื้อละเท่าใด สาวบุญเฮ็ดตอนนั้น 50 ครั้งบ่ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ทุกมื้อยกขึ้นสิ ขวดน้ำ ครั้งละ 50 ครั้งนี่แหละมั้ง ถ้าจำบ่ผิดก็ได้เนาะ วันนี้ก็เลยพอได้แล้วสมใจแล้วก็ต้องเฮ็ด เดี๋ยวสิเสียความรู้สึกของคุณพ่อบ้านเพิ่นตั้งใจซื้อให้เมียเนาะพี่น้องค่ะ ว่าสาวบุญอยากได้แฮง <laughs> พระเอกข้อยก็ได้ ก่อนสิซื้อให้เมียบ่ได้ซื้อให้ง่ายๆ เด้พี่น้องเอ้ย เห็นความพยายามความตั้งใจของเมียก่อนเด้ โอเค ทำให้ผมเห็นก่อนว่าคุณสามารถใช้ขวดน้ำทำอะ ให้ได้ครบ 2 อาทิตย์ จัดไป สาวบุญ เขาเอิ้นว่าหยัง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะพี่น้องคะ คันเฮาเริ่มเฮ็ดแล้วเฮาบ่ล้มเลิกความเฮ็ด บ่ล้มเลิกความคิด บ่ล้มเลิกความเฮ็ด ลงมือทำ เฮาก็ต้องถึงเส้นชัยสักวัน พี่น้องคะ ก็คือหั้นแหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดจนได้ครบ 2 อาทิตย์ หลัง 2 อาทิตย์ก็ยังบ่ได้ซื้อให้ปั๊บเลยนะ ก็เพราะว่าช่วงนั้นก็ยุ่งๆ ธุระกันอยู่หยังหั้นนะ ติดธุระกันน้อยๆ เนาะพี่น้องคะ ยุ่ง ยุ่งในครอบครัวนี่แหละ บ่ได้ยุ่งหยังเนาะพี่น้องคะ ก็เลยเพิ่นก็ยังบ่ซื้อให้ ก็หาก็มาซื้อให้สักพักหั้นแหละพี่น้องคะ เลยเริ่มเฮ็ดมาตลอดมื้อ ก็เลยมื้อใดตั้งแต่เพิ่นซื้อให้เนี่ย น่าจะถ้าจำบ่ผิดเด้อ มื้อหนึ่งที่ว่าบ่ได้เฮ็ดนะ เพราะว่ายุ่ง สาวบลยุ่งก็เลยบ่ได้เฮ็ด ลูกชายก็ ทำไมแม่ไม่ทำ วันนี้ไม่ออกกำลังกายเลย เห็นไหม ลูกชายก็เลย โอ้ แม่ยุ่งอยู่ มื้อใดยุ่งก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องคะ แต่ละเนาะ พอมีแล้วก็อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดซุมื้อเด้พี่น้องคะ ได้เหงื่ออีกพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้โห ก็หั้นแหละเนาะพี่น้อง พอได้แล้วสมใจแล้วก็เฮ็ดซุมื้อ แต่มามื้อใดยุ่งแล้วบ่ได้เฮ็ดนี่คือใจห้อมๆ อยู่นั่นล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แล้วก็รู้สึกปวดตนปวดโต พอได้เฮ็ดแล้วก็โล่งพี่น้องค่ะ เหงื่อออกอีก นี่ เบิ่งเว้ย สาวบลอาบน้ำเขาก็แล้วเหงื่อออกเลย อันนี้สาวบลคิดขึ้นมาเองเด้อพี่น้องค่ะ ท่านี้ <laughs> ท่าออกกำลังกายท่านี้สาวบลคิดออกมาขึ้นมาเอง แต่พอเฮ็ดแล้วรู้สึกว่าหม่องนี้มันกระชับนะพี่น้องค่ะ เนี่ย บ่ มันกระชับขึ้นก็เลย ก็อาจสิเกี่ยวเนาะ สาวบลก็เฮ็ดจั่งซี้นำซี้นะ แล้วก็นี่จั่งซี้ อึ๊บ แล้วก็เบิ่งแบบพี่ๆ เพื่อนๆ เขาเจ้าเนาะ เฮ็ดนะ ก็เลยลองมาเฮ็ดตามเขาเจ้าแน่ แต่อันนี้หั้นสาวบลคิดขึ้นมาเอง โอเค ก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็โอเคได้ล่ะ มันรู้สึกว่า อ่ะ นี่ <coughs> รู้สึกว่ารู้สึกดีนะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ ได้เหงื่อพี่น้องคะ เช้าๆ สิ อึ๊บ อึ๊บ เหงื่อเปียกไปแล้วพี่น้อง อึ๊บ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องค่ะ เมื่อวานเพิ่นสิอยากย่างผ่านนี้ แป๊บนึงนะคะทุกท่าน มาพี่น้องค่ะ สองพ่อลูก สองพ่อลูกเพิ่นอยากเบิ่งโทรทัศน์ละพี่น้อง เดี๋ยวสาวบลสิเฮ็ดจักพักแล้วก็เดี๋ยวสิขออนุญาตจบคลิปเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดหลังไมค์นำ <laughs> เดี๋ยวจะไปเฮ็ดหลังไมค์เอา สองพ่อลูกเพิ่นอยากกันเบิ่งโทรทัศน์ละเด้อพี่น้องค่ะ ลุงป้าน้าอาเอ้ย น้องไลออนอยากเบิ่งโทรทัศน์แล้วกับพ่อเพิ่น เดี๋ยวสาวบลจะไป จะทำหลังไมค์นะคะ ทุกท่านค่ะ โอ้ ได้เหงื่อพี่น้องเอ้ย อุ๊บ
แม่ แม่ ตัวหนักไป
ครับลูก อะไรลูก เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ไปยืนตรงนั้นก่อนนะ ไม่มาใกล้แม่นะ
แม่ดีแม่หวานวะ แม่ดีแม่หวานวะ แม่ดีหวานวะ
พี่น้องคะ โอเค เอาละพี่น้องคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องคะ คลิปนี้สาวบลขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องคะ ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกไลค์ทุกเมนต์เด้อพี่น้องคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย guys. Thank you very much, you guys. บ๊ายบาย.